กราบสวัสดีเพื่อนๆชมรมคนชอบ Assassin ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RizingFaze นะครับผม แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok X Next Generation กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปแนะนำการอัพสกิลของ Assassin สายคริให้ชมกันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมนะครับถูกถามเข้ามาเยอะมากๆ ในเวลาที่กำลัง stream นะครับว่าพี่ขอดูสกิลหน่อยครับ เปลี่ยน Ass Cross เนี่ยอัพสกิลยังไงบ้างครับ ตอนเป็น Assassin เนี่ยใช้สกิลอะไรบ้างครับ แล้วก็อัพสกิล KVM ยังไงบ้างหรอครับ วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาอัพสกิลให้ได้ดูกันสดๆเลยนะครับ ทั้งของสายฟาร์มแล้วก็ของสาย KVM พร้อมทั้ง combo ที่ใช้เวลาลง KVM ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สกิลที่ตอนเป็นโจรกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับตอนที่ผมเป็นโจรตัวน้อยๆเนี่ยครับ ตอนนั้นนะครับผมอัพสกิล Brute Force นะครับเต็ม สิบ เลยนะครับเพื่อที่จะใช้คู่กับสกิล Strike ในการทำ damage นั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมใส่กาต้ามาตั้งแต่ตอนเป็นโจรเลยนะครับทำให้ไม่ค่อยมีสกิลในการทำ damage ได้เหมือนกับสายมีดที่จะมีสกิล double attack นะครับจึงต้องมีสกิลอื่นๆเนี่ยมาช่วยทำ damage นั่นเอง แต่สำหรับคนที่ไม่อยากจะรีสกิลบ่อยๆนะครับจะไม่อัพ Brute Force ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเปลี่ยนเป็น Assassin เนี่ยเราก็จะไม่ได้ใช้แล้วเราก็ต้องรีออกอยู่ดีนะครับแต่มันแค่ช่วยเพิ่ม damage ในช่วงตอนที่เราเป็นโจรให้เก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะครับต่อไปนะครับเป็นสกิล Improve Dodge นะครับสกิลนี้ก็อัพให้เต็ม สิบ เหมือนกัน เพราะว่าสกิลนี้เนี่ยจะมีโอกาสเพิ่ม P Attack ให้กับเรานะครับถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสกิล Enchant Poison นะครับสกิลนี้ก็อัพให้เต็ม สิบ เลยเช่นเดียวกัน แล้วก็อัพสกิล Venom Knife แค่ ห้า นะครับเพื่อเป็นทางผ่าน จากนั้นเราก็จะเก็บ point นะครับเพื่อที่จะรออัพสกิลตอนเป็น Assassin กันต่อนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับสกิล Enchant Poison นิดนึงนะครับมีหลายคนเนี่ยยังเข้าใจผิดกันอยู่นะครับว่าสกิลนี้เนี่ยจะทำให้อาวุธกลายเป็นธาตุพิษ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เราเป็นคลาสโจรและ Assassin นะครับการใช้สกิล Enchant Poison เนี่ยจะยังไม่ได้ทำให้อาวุธของเรากลายเป็นธาตุพิษนะครับแต่จะเป็นการเพิ่ม damage ธาตุพิษเข้าไปนะครับแยกออกจาก damage ปกติของเราอีกทีหนึ่งนะครับการจะทำให้อาวุธกลายเป็นธาตุพิษจริงๆเนี่ยเราจะต้องเป็นอาชีพ Assassin Cross เท่านั้นนะครับต่อมาพอเราเปลี่ยนเป็น Assassin แล้วนะครับถ้าใครที่อัพ Brute Force ไว้ตอนที่เป็นโจรเนี่ยก็ให้รีสกิลรอบหนึ่งแล้วก็เอาสกิล Brute Force ออกก่อนนะครับนอกนั้นเราก็อัพสกิลเหมือนเดิมตามที่ผมได้บอกไว้เลยนะครับสำหรับสกิลแรกที่เราจะต้องอัพตอนที่เป็น Assassin นะครับก็คือสกิล Kata Mastery นะครับสำหรับสกิลนี้เนี่ยอัพให้เต็ม สิบ ไปเลยนะครับเพราะว่าจะเพิ่มค่าคริให้เราได้เยอะมากๆ จากนั้นเราก็อัพสกิล Roll Away นะครับเอาไปหนึ่งเลเวลนะครับเพื่อที่จะเอาไว้กลิ้งหลบสกิลของบอสใน dungeon ต่างๆนะครับจากนั้นนะครับให้เรามาอัพสกิล Venom Dart นะครับอัพไปหนึ่งเลเวลเช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นสกิลเดี่ยวระยะไกลเพียงสกิลเดียวนะครับเอาไว้ปาเรียก monster ที่อยู่ไกลๆหรือว่าเอาไว้ปาดึง monster ที่ยืนกันเป็นกลุ่มให้แยกออกมาแค่ตัวเดียวได้นะครับต่อมาก็จะอัพสกิล Sonic Bow นะครับอัพให้เลเวลห้าก่อนนะครับเพื่อที่จะปลดล็อกสกิล Super Sonic Bow นะครับจากนั้นเราก็มาอัพสกิล Super Sonic Bow เนี่ยเลเวลหนึ่งนะครับเพื่อที่จะปลดล็อกความสามารถพิเศษนะครับซึ่งก็คือเมื่อเราโจมตีติดคริหนึ่งครั้งนะครับจะลด cooldown ของสกิล Sonic Bow ได้ หนึ่ง วินาที ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยใช้สกิล Sonic Bow ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กลับมาอัพสกิล Sonic Bow ให้เต็ม สิบ ไปเลยนะครับ แล้วก็ค่อยวนกลับมาอัพสกิล Super Sonic Bow ให้เต็ม สิบ เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับให้เรามาอัพสกิล Shadow Blade นะครับให้เต็ม สิบ นะครับผม แล้วก็ไปอัพเป็นสกิล Enhance Ancient Poison นะครับสกิลนี้ก็อัพให้เต็ม สิบ เช่นเดียวกัน สุดท้ายแล้วนะครับให้เรานะครับมาอัพสกิลของคลาสโจรนั่นก็คือสกิล Detoxify นะครับหรือว่าสกิลล้างพิษอัพให้เต็ม ห้า ไปเลยนะครับซึ่งข้อดีของสกิลนี้นะครับนั่นก็คือสามารถล้างพิษ เวลาที่เราลง dungeon โอซิลิสหรือเวลาที่เราไปตีบอสโทสได้นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับก็ให้เราดองแต้มรอเป็น Ass Cross กันต่อได้เลย ต่อมานะครับพอเราเปลี่ยนอาชีพเป็น Assassin Cross แล้วนะครับก็ให้เรารีสกิลทั้งหมด หนึ่ง รอบนะครับแล้วก็ให้เราอัพสกิลทุกอย่างให้เหมือนเดิมเลยนะครับยกเว้นสกิล Sonic Bow แล้วก็สกิล Super Sonic Bow ที่เราไม่ต้องอัพแล้วนะครับก็จะมีคำถามว่าอ้าวพี่ แล้วเราไม่ต้องใช้ Sonic Bow ในการฟาร์มแล้วหรอคำตอบก็คือใช่ครับเพราะอาชีพ Assassin Cross นะครับจะมีสกิลที่มีชื่อว่า Advanced Kata Mastery นะครับซึ่งสกิลนี้เนี่ยจะเพิ่ม damage critical ให้เรานะครับถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทำให้ damage จากการโจมตี critical ธรรมดาของเรานะครับจะได้ ดี พี เอส ที่พอๆกับการใช้สกิล Sonic Bow ผสม แต่จะประหยัด เอส พี มากกว่านะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเปลืองเงินในการซื้อ Blue Potion บ่อยๆด้วยนะครับสกิลนี้ก็อัพให้เต็ม สิบ ไปเลยนะครับ จากนั้นก็มาที่สกิลทีเด็ดของ Assassin Cross นะครับ นั่นก็คือสกิล Enchant Deadly Poison หรือว่าสกิล อี ดี พี นั่นเองนะครับ ซึ่งสกิลนี้เนี่ยจะทำให้การใช้ Enchant Poison ของเราทำให้อาวุธกลายเป็นธาตุพิษจริงๆนะครับ และยังเพิ่ม damage ธาตุพิษให้เราได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะครับ เราสามารถที่จะเช็คได้ด้วยนะครับว่าธาตุไหนแพ้ทางธาตุพิษบ้างนะครับ โดยให้เรานะฮะกดที่คำว่าสมุดคู่มือนะครับ แล้วก็กดที่คำว่าทิปนะครับ แล้วก็เลือกที่ได้เปรียบเสียเปรียบธาตุนะครับ จากภาพเนี่ยจะเห็นได้นะครับว่าธาตุพิษนะครับสามารถที่จะโจมตีธาตุไฟธาตุลมแล้วก็ธาตุดินแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่จะโจมตีธาตุพิษธาตุ Holy ธาตุ Shadow แล้วก็ธาตุ Undead เบาลงนะครับหมายความว่าการเคลือบพิษที่อาวุธเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะมอนที่เป็นธาตุไฟธาตุลมธาตุดินเนี่ยจะมีเยอะมากๆนะครับ damage จากการโจมตีมอนที่แพ้ธาตุพิษรวมกับ damage ที่ได้เพิ่มจากสกิล อี ดี พี เนี่ยจะพอๆกับการกดใบธาตุเลยนะครับแต่ยาพิษเนี่ยจะประหยัดกว่าใบธาตุหลายเท่าตัวมากๆสำหรับสกิลต่อมานะครับก็ให้เรามาอัพสกิล Assassination Halo นะครับหรือว่าสกิล buff ครินะครับอัพให้เต็ม สิบ เลยสกิลนี้ก็จะเพิ่ม Final คริให้กับเราแล้วก็ปาร์ตี้ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วจากนั้นเราก็มาอัพเป็นสกิล Venom Spreader นะครับหรือว่าสกิลบ่อพิษเนี่ยอันนี้ก็อัพให้เต็ม สิบ เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าสกิลนี้นะครับเป็นสกิลหมู่เพียงสกิลเดียวนะครับที่การอัพเลเวลเพิ่มเนี่ย cooldown สกิลจะไม่เพิ่มขึ้นตามนะครับจึงเหมาะกับ Assassin สายคริมากๆนะครับเพียงเท่านี้สกิลฟาร์มของเราก็จะครบทุกสกิลแล้วทีนี้เราก็มาต่อกันที่การเซตสกิลนะครับว่าเราจะเอาสกิลอะไรใส่ในช่องด้านล่างบ้างแล้วก็สกิลไหน auto ได้บ้างนะครับสำหรับสกิลในสี่ช่องด้านหน้านะครับผมจะเลือกเป็นสกิลที่กดมือทั้งนั้นนะครับไม่เป็นสกิล auto เลยนะครับเริ่มมาก็จะมีเป็นสกิล Roll Away นะครับผมจะใส่ไว้ที่ช่องแรกเลยนะครับแล้วก็จะเป็นสกิล Detoxify นะครับหรือว่าล้างพิษนะครับผมจะใส่ไว้ที่ช่องที่ สอง แล้วก็จะมีสกิล Venom Dart นะครับใส่ไว้ที่ช่องที่สามนะครับจากนั้นก็จะเป็นสกิล Play Dead นะครับใส่ไว้ที่ช่องที่สี่นะครับเพื่อที่จะเอาไว้เคลียร์ monster ที่เข้ามาลุมเรานะครับทีนี้ใน สี่ ช่องด้านหลังนะครับจะเป็นสกิลในส่วนของการเซต auto ล้วนๆนะครับซึ่งสกิลแรกที่ผมจะใส่นะครับก็จะเป็นสกิล Venom Spreader นะครับใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นสกิล Enchant Poison นะครับหรือสกิลเคลือบพิษนะครับก็ใส่ตามเข้าไป จากนั้นก็จะมีสกิล buff นะครับก็คือเป็น Shadow Blade แล้วก็สกิล Assassination Halo นะครับก็ใส่เข้าไปก็จะครบทั้ง แปด ช่อง ทีนี้เราจะมาในส่วนของการเปิด auto และปิด auto นะครับให้เรากดไปที่คำว่า auto ขวาล่าง แล้วก็ให้เรานะครับเลือกปิด auto นะครับใน สี่ สกิลด้านหน้าให้หมดนะครับเพราะจะเป็นสกิลที่เรากดมือทั้งนั้น แล้วเราจะเปิด auto เฉพาะ สี่ สกิลด้านหลังนะครับก็คือสกิลบ่อพิษ เคลือบพิษ Shadow Blade แล้วก็ Assassination Halo นะครับทีนี้นะครับผมจะมา test เซตสกิลฟาร์มให้ดูกันแบบเห็นๆเลยนะครับว่ามันใช้งานจริงแล้วมันเป็นยังไงนะครับโดยจะเริ่มจากการ test ให้ดูก่อนนะครับว่าการเคลือบพิษกับไม่เคลือบพิษเนี่ย damage จะต่างกันแค่ไหนนะครับโดยเริ่มแรกนะผมจะตีงูเขียวที่เป็นธาตุดินแบบไม่เคลือบพิษให้ดูก่อนนะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเคลือบพิษแล้วก็ตีงูเขียวเหมือนเดิมนะครับ เคลือบพิษแล้วก็ตีงูเขียว damage เพิ่มขึ้นมาเป็น หมื่นหกพัน เลยนะครับ อย่างที่เห็นกันนะครับว่า damage เพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าพัน damage เลยนะครับต่อหนึ่งข้างนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลอง test เซตสกิลที่เราตั้ง auto ไว้บ้างนะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะใช้งานเป็นยังไงนะครับ เราก็กด auto ไปเลย จะเห็นนะครับว่ามันจะใช้ Shadow Blade แล้วก็ใช้ Assassination Halo ในการ buff นะครับ จากนั้นจะมีการปาบ่อพิษนะครับ ซึ่งบ่อพิษเนี่ย ถ้า monster ยืนกันเป็นกลุ่มนะครับ มันจะโดน monster ทั้งกลุ่มนั้นเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าการที่เราเปลี่ยนเป็น Add Cross เนี่ย จะทำให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามีทั้งสกิลหมู่แล้วก็มีทั้งการตีเดี่ยวที่รุนแรงมากขึ้นด้วย ก็สำหรับเซตสกิลฟาร์มก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เซต เค วี เอ็ม แล้วก็ combo ในการใช้สกิล เค วี เอ็ม กันต่อเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่การอัพสกิลไว้ลง เค วี เอ็ม แล้วก็ combo ที่ผมใช้เวลาลง เค วี เอ็ม กันนะครับ โดยสกิลที่ผมอัพจะมีดังนี้นะครับ สกิลแรกนะครับ ผมจะอัพเป็นสกิล Hiding Level ห้า นะครับ เพื่อเป็นทางผ่านในการไปอัพสกิล Ambush ที่ Level หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสกิล stun ของ Assassin นะครับ อัพแค่ Level หนึ่ง พอนะครับ เพราะว่า cooldown น้อยที่สุดแล้ว จากนั้นก็อัพเป็นสกิล Enchant Poison Level สิบ นะครับ แล้วก็สกิล Venom Knife Level ห้า เหมือนเดิมนะครับ ส่วนสกิล Improve Dodge เนี่ย ตอนนี้ผมจะยังไม่อัพนะครับ เพราะว่ามันมีสกิลอื่นๆที่จำเป็นมากกว่านะครับ แต่ในอนาคตเนี่ย ตอนที่แต้มสกิลเยอะขึ้นเนี่ย ผมจะกลับมาอัพสกิลนี้อีกที เพราะว่ามันช่วยเพิ่ม Move Speed ให้เราได้นะครับ ในส่วนของสกิล Assassin นะครับ ผมจะอัพ Enhance Hiding ที่ Level ห้า เป็นทางผ่านในการไปอัพ Grim Tooth Level หนึ่ง นะครับ เหมือนกับ Ambush เลยนะครับ เพราะว่า Grim Tooth เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสกิล stun ที่ใช้งานได้ดีเช่นกัน จากนั้นก็อัพสกิล Enhance Enchant Poison นะครับให้เต็ม สิบ แล้วก็อัพ Venom Dart ไว้ Level หนึ่ง นะครับ ตามด้วยสกิล Sonic Bow และก็ Super Sonic Bow นะครับ อัพให้เต็ม สิบ ทั้งคู่เลยนะครับ เพราะว่าสกิล Sonic Bow เนี่ยที่ Level สิบ นะครับจะมีโอกาสที่จะทำให้เป้าหมายติด stun อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ต่อมาก็มาอัพสกิล Shadow Blade ให้เต็ม สิบ นะครับ แล้วก็ให้มาอัพ Kata Mastery ให้เต็ม สิบ นะครับ พร้อมกับอัพ Roll Away ไว้เลเวลหนึ่งนั่นเอง มาในส่วนของสกิลตัวเป็น S Cross นะครับ ก็ให้เราอัพสกิล Advanced Kata Mastery นะครับให้เต็ม สิบ เลยนะครับ แล้วก็มาอัพสกิล Ancient Deadly Poison นะครับ หรือว่า อี ดี พี ให้เต็ม สิบ เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นให้เรามาอัพสกิล Meteor Assault นะครับ แค่เลเวลหนึ่งพอนะครับ แล้วก็ให้อัพสกิล Mirror Image ให้เต็ม สิบ นะครับ ตามด้วยสกิล Assassination Halo ให้เต็ม สิบ เช่นเดียวกันนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมยังอัพได้แค่เลเวลห้านะครับ เพราะว่า job ยังไม่พอ ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่การเซตสกิลให้คอมโบเวลาลง KVM กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรานะฮะเซตสกิลโจมตีและสกิล buff บางส่วนให้เป็นกรุ๊ปก่อนนะครับ โดยในกรุ๊ปแรกนะครับผมจะจัดเป็นสกิล Mirror Image นะครับสกิล Ambush แล้วก็ต่อด้วยสกิล Meteor Assault นะครับ ส่วนในกรุ๊ปที่สองนะครับผมจะใส่เป็นสกิล buff นะครับก็คือสกิลเคลือบพิษแล้วก็สกิล buff cri นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของการเซตสกิลให้ใช้งานแบบ auto นะครับสี่สกิลแรกเนี่ยผมจะกดมือเองทั้งหมดนะครับก็จะมีสกิล Roll Away ที่ช่องแรกนะครับสกิล Hiding ที่ช่องที่สองนะครับสกิล Grim Tooth ที่ช่องที่ สาม แล้วก็สกิล Shadow Blade อยู่ที่ช่องที่สี่นะครับส่วน สี่ สกิลที่เหลือเนี่ยผมจะเซตให้ auto เป็นสกิลโจมตีทั้งหมดนะครับเรียงไปตั้งแต่สกิลแรก Venom Dart นะครับแล้วก็ตามด้วยสกิลกรุ๊ปก็คือจะมีสกิล Mirror Image นะครับตามด้วย Ambush แล้วก็ตามด้วย Meteor Assault นะครับที่อยู่ในกรุ๊ปนี้ แล้วก็จากนั้นจะปิดด้วยสกิล Sonic Blow นะครับ ส่วนสกิล buff นะครับผมจะกดเองตอนที่จะเข้า fight อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของระยะ auto นะครับผมจะตั้งเป็นหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็กลับสู่ที่เดิมเนี่ยให้ปิดไปนะครับ โต้ตอบอัตโนมัติแล้วก็ปกป้องเพื่อนเนี่ยก็ปิดเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของโจมตีอัตโนมัติอันนี้ให้เปิดไว้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับลำดับการไล่ให้เราเลือกเป็นลำดับรายชื่อสกิลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะ test คอมโบสกิลให้ดูนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ ตามที่เราเซต auto ไว้นะครับก็คือให้เริ่มด้วยสกิล Venom Dart เพื่อลด P Defense ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยสกิล Mirror Image เพื่อทำ damage พร้อมประชิดตัวนะครับ ตามด้วยสกิล Ambush เพื่อ stun นะครับ แล้วก็สกิล Meteor Assault เพื่อให้ติด debuff เช่นเลือดออกหรือว่าตาบอดนะครับ จากนั้นก็จะปิดด้วยสกิล Sonic Blow นะครับเพื่อทำ damage พร้อมกับมีโอกาส stun สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเราจะต้องเพิ่มการกดสกิลเองเข้าไปด้วยนะครับ โดยสกิลที่ผมจะกดเพิ่มก็จะมีสกิล Roll Away นะครับ Grim Tooth Shadow Blade แล้วก็ Hiding นะครับ โดยจะกดเพิ่มเข้าไปตอนเริ่มคอมโบแล้วก็ตอนจบคอมโบนะครับ คอมโบทั้งหมดเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ พอเราพร้อมจะเข้า fight แล้วนะครับ ให้เรากด buff ทั้ง สองอย่างนะครับ ก็คือเคลือบพิษแล้วก็ buff ครินะครับที่เป็นสกิลกรุ๊ปอยู่ในนี้นะครับ จากนั้นให้เรากด Roll Away นะครับเพื่อกลิ้งพร้อมกับหายตัว แล้วก็เข้าประชิดเป้าหมายนะครับ พอเราเข้าประชิดเป้าหมายได้แล้วปุ๊บให้เรากด Grim Tooth นะครับเพื่อ stun เป้าหมายนะครับ จากนั้นให้เราปล่อยให้เซตสกิล auto ทำงานเลยนะครับ สกิลมันก็จะเริ่มจากสกิล Venom Dart ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยสกิล Mirror Image นะครับ Ambush แล้วก็ Meteor Assault นะครับ จากนั้นมันจะจบที่สกิล Sonic Blow นะครับ พอมันจบที่สกิล Sonic Blow แล้วเนี่ย จากนั้นให้เรากด Shadow Blade นะครับ แล้วก็ให้เรากด Hiding ทันทีนะครับ เพื่อให้เอา buff หายตัวนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ปล่อยให้สกิล auto ทำงานเหมือนเดิมนะครับ พอสกิล auto ทำงานนะครับ ตัวเราก็จะออกจากหายตัวนะครับ แล้วก็มาตีธรรมดาอยู่สักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะใช้สกิล Ambush ได้อีกหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งการใช้ Ambush ในรอบนี้มันจะผสมกับการใช้ Hiding ก่อนหน้านี้นะครับ ที่จะทำให้เป้าหมายติด stun ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นพอหมด stun ของ Ambush นะครับสกิล Grim Tooth ของเราก็จะ cooldown เสร็จพอดี แล้วก็กด Grim Tooth เพื่อ stun ได้อีกหนึ่งรอบนะครับ ซึ่ง combo ทั้งหมดของเราก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราก็แค่รอกดสกิลที่ cooldown เสร็จในหน้าแรกไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู combo จริงๆกันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง สมมติว่าหุ่นฟางตัวกลางคือเป้าหมายที่เราจะเข้าไปโจมตีนะครับ เริ่มมาให้เรากด auto ก่อนนะครับ กด auto เสร็จแล้วให้เราสลับไปที่หน้าที่สองนะครับ แล้วกดเคลือบพิษ แล้วก็กด buff คินะครับ จากนั้นให้เรากด roll away เข้าไปประชิดตัว พอเราประชิดตัวเป้าหมายได้แล้วปุ๊บ ให้เรา Grim Tooth หนึ่งทีนะครับ แล้วปล่อยให้ auto ทำงานมันจะ Venom Dart แล้วก็ Mirror Image Ambush Meteor Assault แล้วก็ Sonic Bow จากนั้น Shadow Blade Hiding นะครับ มันจะออกมาจาก Hiding แล้วตีสักพักหนึ่งมันจะ Ambush อีกหนึ่งที Ambush stun พอหมดจาก stun Ambush แล้ว cooldown Grim Tooth เราจะเสร็จพอดีแล้วก็ Grim Tooth อีกหนึ่งรอบนะครับ ประมาณนี้ในหนึ่ง combo ของเรานะครับ damage ที่ได้ก็จะค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ ดี พี เอส ต่อวิก็อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น กว่าด้วยซ้ำนะครับ มันเพียงพอที่เราจะสามารถล้วงตัว damage ที่บางๆได้อยู่แล้วนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการอัพสกิลทั้งเซตฟาร์ม KVM แล้วก็ combo เวลาลง KVM ทั้งหมดของผมแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่อง RizingFaze เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาจนจบนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ